อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ FC ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ เรียกว่าสอนเรียกว่าแชร์แล้วกันนะครับ แชร์ประสบการณ์นะ สำหรับFC ท่านหนึ่งนะครับ ถามมานะครับ อยากให้สอนเหลาคันธนูให้หน่อยนะครับ อ่ะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคร่าวๆนะก็ไม่ได้ว่าสอนจ๋าเลยนะครับ ก็คลิปมันจะยาวนะครับ ถ้าเหลาเสร็จอะไรเสร็จยาวแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ หาไม้มานะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่นะ จะใช้เป็นไผ่อะไรก็ได้นะ แต่ขออย่างเดียวคือให้มันแก่ทั้งนิดนึงนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ห้ามเอาไม้สดเด็ดขาดเพราะไม้สดเนี่ยหนึ่งน้ำหนักนะครับ สองคือความสปริงไม้ไม่ได้นะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ควรเลยนะครับ ธนูไม่ควรเอาไม้สดนะครับ ควรจะหาไม้แห้งดีๆนะครับ ของผมนี่ใช้เป็นไผ่เลี้ยงนะลำค่อนข้างตรงนะครับ จริงๆอันนี้เนี่ยเอามาทำตัวได้นะ แต่ผม เอามาทำธนูไง นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าแห้งดีนะครับ แห้งดีนะครับ เสร็จแล้วเราตัดนะครับของผมเนี่ย ว่าวที่ผมทำเนี่ย ผมจะรู้นะครับ รู้น้ำหนักของเขานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วว่าวผมเนี่ย จะใส่พอดีปีกนะครับ ใส่พอดีปีกหรือเล็กกว่าปีกนิดหน่อยนะ อันนี้ผมตัดมาน่าจะ เล็กกว่านิดนึงนะครับ อ๋อผมตัดมาเท่าคันเดิมนะ คันเดิมคันนี้เนี่ย มันเป็นคันที่ผมใส่ใบขวดนะ ซึ่งขวดโค้กเนี่ยเราจะทำคันไม่แข็งนะครับ ซึ่งพอเรามาใช้เป็นขวดเป็นใบพลาสติกแข็งเนี่ย ความอ่อนของไม้อันเดิมเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะทำเสียงฟ้าผ่านี่คือไม่ได้นะ ไม่ผ่านนะครับ เสียงมันอ่อนนะครับ คันนี้เนี่ยจะเน้นไปทางแบบว่าเสียงนุ่มๆ แล้วฟังนานๆนะครับ ฟังนานๆได้ แล้วก็ไม่กินไหมนะครับ เพราะว่า คันเนี่ยไม่ได้แข็งมากนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเหลานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หาไม้มานะครับ แล้วก็เราจะเหลาให้มันได้ ผมจะบอกยังไงดีอ่ะ ให้มันได้ประมาณ2เท่าของปีกอ่ะ เนี่ยเอาให้มันได้2เท่าของปีกก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เคลียร์2ไม้นะ เคลียร์2ไม้ให้เท่ากันนะ ความอ่อนให้เท่ากันนะครับ ยังไม่ต้องไปลงลึกมากนะ เราให้โฟกัสอยู่ตรงกลางไว้ก่อนนะครับ ตรงกลางไว้ก่อนนะ ตรงกลางยังไงนะครับ คือตรงกลางนะที่เราจะ เอาไปทาบกับธนูนะครับ เวลาผมทำนะ ก่อนจะทำธนู ผมจะทำที่คาบที่คาบนะที่ทาบธนูนะ ของผมจะเป็นประกับบนนะ เวลาผมทาบบนไปอย่างนี้นะครับ ผมจะทำกับว่าวก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปดูช่องว่าง <laughs> ช่องว่างนะ ช่องว่างนะครับ ช่องว่างที่จะใส่ธนูได้นะ ว่ามันประมาณไหนนะครับ นี่ อย่างเงี้ยหนาไปนะครับ ให้เรา ให้เราไปดูนะกับว่าวนะครับว่ามันใส่พอดีหรือเปล่านะตรงกลางเนี่ยตรงที่เราใส่ว่าวเนี่ยให้มันพอดีหรือเปล่า เราไม่ต้องให้มันหลวมมากนะให้มันพอดีพอดีนะครับ สำหรับผมประกับบนนะ มันจะง่ายนะครับสำหรับท่านอื่นไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะมันมีหลายสูตรเนาะอันนี้ก็เอาตามที่ผมทำแล้วกันนะครับ นะให้เราเน้นตรงกลางนะครับเน้นตรงกลางให้มันพอดีนะครับเสร็จแล้วไล่ตรงอื่นให้มันเท่าตรงกลางนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะก่อนอื่นเราอย่าเพิ่งไปทำตรงนี้ให้มันแคบนะ เราเอาหนาไว้ก่อนนะแล้วก็มาไล่ตรงกลางให้มันได้ส่วนก่อนนะครับ ให้มันได้ส่วนให้มันใส่พอดีธนูนะครับ อันนี้ผมก็คร่าวๆให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะเพราะว่าเหลาจริงๆก็ ค่อยๆขูดค่อยๆเหลานะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆแบบไวๆนะ อันนี้เนี่ย <laughs> ไอ้คันนี้ผมก็ใช้จริงนะเนี่ยที่เหลาให้ดูเนี่ยใช้จริงนะครับ อ่ะนี่ เสร็จแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะ พอเราเหลา ได้ที่นะครับเราก็ ค่อยมาเคลียร์ข้างนะครับเคลียร์ข้างไม่ต้องออกเยอะนะเคลียร์พอประมาณนะครับ เคลียร์ข้างพอประมาณนะครับแล้วเราก็ เหลาปลายนะเหลาช่วงปลายช่วงนี้นะครับช่วงนี้มาก่อนนะ เหลาช่วงนี้มาก่อนตรงที่จะให้มันอ่อนนะครับ ให้เรา ความหนานะครับความกว้างเนี่ยเท่าเดิมไว้ก่อนนะครับเราเหลาด้านข้างก่อนนะครับเหลาด้านข้างก่อน เราเหลาเนี่ยอย่าเพิ่งให้มันอ่อนมากนะครับอย่าให้มันอ่อนมากนะครับ อันนี้ผมเนี่ยไม่ได้เหลาเลยอันนี้ผมผ่าเอาเลยนะ <laughs> อีโต้ผ่าเลยนะ นะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เหลาพอประมาณนึงนะครับ วิธีการนะอันนี้ของผมใช้อย่างนี้นะ แต่ว่าแล้วแต่คนเหลานะแล้วแต่คนจะทำนะมันไม่มีถูกผิดนะครับนี่ พออย่างนี้นี่เห็นนะ มันเริ่มมีความอ่อนนะแต่ว่าอันนี้ยังแข็งอยู่นะครับพอมันแข็งอยู่เนี่ยให้เรา มาไล่ ขอบด้านข้างนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นมีดตอกโอ้โหมีดตอก ไม่คมเลยนะ ก็อันนี้เนี่ยผมจะไล่ด้านข้างไล่ด้านข้างวะไล่ด้านข้างนะให้มันเล็กลงแต่ไม่เล็กเกินนะก็ จริงๆมันควรจะประมาณใบธนูได้นะ ใบธนู ราวๆ12 มิลนะประมาณ12 มิลนะความบาง แล้วแต่ขนาดของธนูด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราจะมัดเนี่ยเราจะต้อง ทำบากเข้าไปนะครับครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเราทำกว้างน้อยเนี่ยมันจะบากลำบากนะ ถ้าใครทำธนูที่เป็นทรงกลมเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขามัดหรือใช้อะไรกันยังไงนะครับแต่ของผมเนี่ยจะทำเป็นแบนๆนะ เป็นแบนๆไว้นะครับ เวลาเรามัดเราอะไรเนี่ยผมสะดวกนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผม ปิดหัวท้ายก่อนนะครับ นี่เก็บหัวท้าย ลักษณะมันก็จะได้ประมาณนี้นี่เห็นนะ มันจะไม่หนานะครับมันจะแบนอย่างนี้นะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ เวลาเราทำนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะพอเราเหลาไปนะครับเราก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรายังไม่ต้อง ทำอ่อนมากนะให้เรายืนแข็งไว้นะครับ ยืนแข็งไว้ ถ้ามือใหม่เนี่ย ผมเชื่อเลยนะ ถ้าทำ แรกๆเนี่ยบางทีอาจจะเข่งไปนะเวลาเราใส่ธนูไปแล้วเนี่ย อาจจะขาดได้เลยนะลองเอาแบบเป็นเชือกเปล่าลองไม่ต้องใส่ใบเชือกเปล่า ลองโก่งลองขึงนะครับแล้วลองจับดูนะครับลองจับดูว่ามันตึงหรือเปล่าเวลาผมทำน่ะผมไม่มีเครื่องวัดหรืออะไรนะผมใช้ความรู้สึกล้วนๆนะเวลาผมจับเนี่ยผมจับอย่างนี้ เช็คดูนะครับความตึง แล้วก็คือเวลาเราจะเช็คความตึงเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่าเราเอาต้องการ ธนูเนี่ยโก่งขนาดไหนของผมเนี่ยชอบราวๆนี้นะครับ ราวๆนี้นะครับผมก็จะขึงนะครับ ขึงมาให้มันได้ราวๆนี้นะครับแล้วก็จับดูนะครับ จับดูว่ามันแข็งหรือเปล่าแข็งขนาดไหนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาไล่นะครับค่อยมาไล่ให้มันอ่อนนะให้มันอ่อนเราก็จับเนี่ยผมทำงี้นะครับแล้วก็จับ แต่พักหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้หรอกนะครับเพราะว่าเหลาๆไปนะเราเหลาไปแล้วมันก็พอดีเองนะผมทำค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ ถ้าทำใหม่ๆเนี่ยแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมันจะง่ายนะ เหลาแล้วก็เช็คนะครับ แล้วก็เช็คดูด้วยนะว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะไม่ใช่ว่าฝั่งนึงอ่อนฝั่งนึงแข็งนะพยายามดูให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ระดับโก่งนะครับตามความพอใจนะครับ แค่นี้เลยนะครับ การเหลานะครับเทคนิคการเหลา แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนทำนะครับของผมเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าได้อะไรกันหรือเปล่านะก็ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขออภัยนะ ก็กลัวคลิปมันจะยาวเกินนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ